ลองดูมันจะใช้ได้ไหม
อย่าทำให้เราตกใจสิ ฮะ อย่าทำให้ตกใจด้วยสิ อย่าทำให้ตกใจด้วยสิ อืม ไม่มันมันติดแข็งใช่ปะ ใช่ แต่ทำไมตก ตกใจเลยอ่ะ ตรงไหนได้ อืม
วันนี้เราซื้อสอนเรื่องเกี่ยวกับ วันตรุษจีนนะคะ จะอัดติดไหมเนี่ย ประมาณเอ่ออีกสองอาทิตย์ก็จะถึงวันตรุษจีนเราซื้อก็เลยจะสอน เอ่อ คำเกี่ยวกับวันตรุษจีนนะคะ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่ยี่เอ่อสาม สามสิบเอ็ดนะคะ ก็คือวันไหว้นะคะ วันที่หนึ่งก็คือวันถือ อ่ะ เราซื้อก็ให้ทราบประวัตินิดนึงว่า เวลาตรุษจีนเราก็จะมีการ ร้องเพลงใช่ไหมคะ มีการเชิดสิงโต มีการเล่นเล่นต่างๆนะคะ มีการร้องเพลงช่างเกอนะคะ มีการเต้นรำก็คือ เที่ยวอู่นะคะ แต่ถ้าการเชิดสิงโต การเชิดสิงโตก็คือ เราเรียกว่า อูสู่ อูสู่ ก็คือการเชิดสิงโตนะคะ ก็เอาประวัติมาให้ทราบคร่าวๆนะคะ อูสู่ก็คือเอ่อการเชิดสิงโต人们相信狮子是吉祥玉肉ก็คือคนจีน ส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าสิงโตเป็นสัตว์สิริมงคลนำโชคนะคะเอ๋ออูอูสู่能够带来好运ก็คือ การเต้นหรือเชิดสิงโตสามารถนำความโชคดีมาให้所以所以ก็คือว่าดังนั้นเนาะ每逢节日和喜庆活动ดังนั้นทุกเทศกาลหรือกิจกรรมเฉลิมฉลองต่างๆ จะมีการเชิดสิงโตนำโชค เพื่ออธิษฐานให้เกิดสิริมงคลและสมความปรารถนา都会有五鼠志兴祈求吉利和如意ในประเทศจีนการเชิดสิงโตเป็นศิลปะและวัฒนธรรมเก่าแก่อย่างหนึ่งของจีนนะคะ 武术在中国是一种传统文化技术นะคะ ก็ให้ทราบคร่าวๆประวัติของการเชิดสิงโต แต่ อยากจะให้ให้รู้รู้จักคำว่าการเชิดสิงโตนี่ภาษาจีนเรียกว่า อูสู่ นะคะ วูวูสั่งซุนอูซูซูนะคะอูสู่ก็คือการเชิดสิงโตค่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่
ส่วนวันนี้ก็จะสอนคำว่า谁的谁的书ก็คือ
ใช่ฉันเองใช่ไหม
谁的书ก็คือ หนังสือ หนังสือของใคร谁谁ชื่อชื่อหยาง谁นะคะ谁แปลว่าของใครเตอเตอ ของแสดงความเป็นเจ้าของนะคะหรือว่าเป็นสรรพนามแสดง ความเป็นเจ้าของคือเตอนะคะ谁的书书书书书ก็คือ หนังสือ ปอเอาเปาเปา เปาก็คือกระเป๋านะคะ แต่ถ้ารวมรวมกับสู้เปาก็คือกระเป๋า กระเป๋า หนังสือนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาทวนเรื่อง วันวันวันนี้ที่สอนไปนะคะก็จะมีคำว่า谁的书包นะคะเป็นประโยค คำถามมันหนึ่งก็คือ谁的书包ก็คือ กระเป๋าของใครนะคะ ก็เป็นการบ้านให้ให้เขียนด้วยนะคะเสยเสยก็คือเขียนตามลำดับการขีดของจีน นะคะก็จะมีแต้มหนึ่ง ลงมา ซ้ายไปขวานะคะจากบนลงล่างนะคะแล้วก็ขีดในสองขีด นะคะลงมา คำว่าเตอก็เขียนตามอันนี้นะคะมีมีกี่ขีดทั้งหมดแปดขีดนะคะแล้วก็พอเขียนเขียนตามอันนี้เสร็จ ก็คือเอาตามนี้นะคะ ซู ซูก็ เขียนคำว่าซูซูก็คือหนังสือก็เขียนไม่ยากนะคะก็คือสองขีดนะคะ จากซ้ายมาขวาลงนะคะเป็นฉากจากซ้ายมาขวาลง ตรงกลางจากบนลงล่างนะคะมีแต้มหนึ่ง คำว่าเป่าก็คล้ายๆ โค้งมานะคะ แล้วก็ขวางลงมาข้างล่างปุ๊บ อันนี้ก็จะทวนทวนคำนะคะ ในบทนี้นะคะเกี่ยวกับการนับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าของจีนนะคะ ก็คือเวลาเรานับ นับถูกใช่ไหมคะ ยี่หนึ่งเออสอง三四三สาม四สี่五ห้า ที่เคยสอนไปแล้วคือเอ่อมีถามเกี่ยวกับว่า มีเสือกี่ตัว เป็นปีนี้เป็นปีเสือใช่ไหมคะเราสือก็เลยสอนให้รู้จักคำว่าเสือพูดยังไงก็คือเล้าหูนะคะเล้าหูก็แปลว่าเสือ เพราะนั้นก็有几只老虎มีเสือกี่ตัวนะคะ ในรูปในรูปที่ให้นี่มีเสือทั้งหมดกี่ตัวคะสิบตัวนะเราก็ลองนับดู一หนึ่ง二สอง三สาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบนะคะเพราะฉะนั้นมีเสือสิบตัว เราจะพูดว่า有十只老虎นะคะ有十只老虎ทวนให้ฟังอีกรอบนะคะ有十只老虎เช้าๆนักเรียนพยายามท่องให้ได้นะคะ一หนึ่ง二สอง三สาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบนะคะเพราะว่าเราจะต้องเจอบ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องนับเลขให้ถูกนะคะ有แปลว่ามีใช่ไหมคะจือจือก็คือเป็น ลักษณะนามของสัตว์ที่เราเรียกว่าตัวอะไรเงี้ย有十只老虎มีเสือสิบตัวนะคะ คำว่าตรุษจีน เคยสอนไปแล้วตอนนู้นเนาะ เมื่อเมื่อใกล้ๆปีใหม่อะค่ะแต่ว่าเอออันนี้จะตรงตรงวันหน่อยของของ ที่จะเรียกตรุษจีนก็คือชุนเจี๋ย ชุนเจี๋ยชุนชุน เจียเจียหยางเจี๋ยชุนเจี๋ยแปลว่าวันตรุษจีนนะคะ ก็มีการอะไรนะช่างเก้อ ช่างเก้อเชียงช่างชี่ช่างเก้อเก้อมีร้องเพลง มีเที่ยวอูเที่ยวอู่ก็คือมีการละเล่นการเต้นรำนะคะเที่ยวอู่การเต้นรำ มีอะไร มีอูสู่อูสู่คือการ การเชิดสิงโตนะคะ แล้วก็มี คำอวยพรต่างๆแต่คำอวยพรของของนักเรียน ชั้นนี้เราซื้อก็ให้คำง่ายๆนะคะก็คือสู่เหนียนจีเสียง สู่ เออ对不起หูนะคะหูเสียงมันจะคล้ายๆกันหูหูก็คือเหลาหูก็คือเสือนะคะสู่ก็คือสิงโตนะคะ หูเหนียนเนยเนียนหยางเหนียนเหนียนแปลว่าปีจีจีหยางจี เซียงเซียงหยางเสียง หูเหนียนจีเสียงแปลว่าโชคดีปีเสือนะคะ อีกประโยคนึงค่ะ หูเหนียนผินอัน ปลอดภัยปีเสือนะคะ หูเหนียนผินอันปลอดภัยปีเสือ เป็นคำเอ่ออวยพรง่ายๆเอ่อคนจีนเขาจะนิยม เอ่อมีมีสี่คำ อวยพรต่างๆนะคะ สิ้นเหนียนไขว้เลิกก็ได้เหมือนกันนะคะนี่คือเบสิกว่าเออส่วนใหญ่จะจะเจอนะคะ แต่นี่คือ ปี ปีนี้เป็นปีเสือเราก็เลยให้ให้ ให้เกียรติเสือเขาก็ให้นำอยู่ข้างหน้าก็คือหูเหนียนนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีคำว่าโยโยแปลว่าอะไรคะมีมีเราซื้อเคยสอนไปแล้วเนาะจีจีแปลว่ากี่ใช่ไหม有几只只只ก็คือกี่กี่ตัว หูหูก็คือเสือนะ有几只老虎มีเสือกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามทีละคนนะคะ วีสารวีสาร มาเนาะแต่ว่าไม่ค่อยได้ส่งการบ้านเลยนะคะ แต่ก็พยายามอ่านให้ได้นะคะ รู้จักอ่านนิดนึงดีค่ะ วันนี้เชอรี่ลานะคะเขามีลาในไลน์ก็เหรอซื้อเออ เข้าใจค่ะเพราะว่า บางทีก็มีการเจ็บป่วยแล้วพวกนี้นะก็ลา ค่ะ แต่วันนี้มา น้องแหละ พิมพ์รดาไม่เข้านะปกติจะเห็น เข้าเกือบทุกชั่วโมงอาจจะไม่สบายไหม ถ้าไงพยายามทำการบ้านที่เราซื้อให้นะจะได้เออ ฝึกการเขียน ศัพท์จีนได้ถูกต้องแล้วก็สวยด้วยนะคะ วันละเนี่ย สี่คำห้าคำ อย่าง รอบนี้อาทิตย์นี้ก็ให้สี่คำเองเนาะ ก็หัดเขียนให้สวยนะคะจำได้เนาะ谁的书包谁的书包นะคะ ส่วนการนับนับเลขก็คือเคยสอนไปแล้วนักเรียนก็พยายามท่องให้ได้นะคะหนึ่งถึงสิบเพราะจริงๆ ต้องใช้ไปถึงเอ่อ ห้าสิบร้อยเลยนะคะแต่ว่าในชั้นนี้ก็พยายามให้ได้สิบแล้วก็ค่อยไปผสมอีกที ค่ะ ชั่วโมงนี้เราซื้อก็สอนเออแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ